สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังทำเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีเว็บไซต์แล้วอยากเอาเว็บขึ้นไปฝาก Host Free นะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับในคลิปนี้ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับการอัปโหลดเว็บขึ้นไปฝากที่ Host Free แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ฟรีจริงๆด้วยนะครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยท่านจะต้องทำการเตรียมไฟล์นะครับที่ท่านทำเว็บไซต์ของท่านขึ้นมาก่อนนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับของผมก็จะมีนะครับไฟล์ index นะครับ .html นะครับแล้วก็จะมีสคริปต์นะครับเพื่อให้มันทำงานนะครับแล้วก็มีสไตล์นะครับตกแต่งเว็บเราให้สวยงามนะครับจากนั้นก็จะมีโฟลเดอร์ image นะครับสำหรับเก็บรูปภาพนะครับเมื่อเราทำเว็บไซต์ของเรานะครับเราก็จะมีไฟล์เหล่านี้แหละส่วนใหญ่กันนะครับถ้าเรารันนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอันนี้ในคอมนะครับผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ามันก็จะโชว์ตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ใช่เป็นออนไลน์นะครับยังเป็นอยู่ในเครื่องอยู่ที่ Drive C Desktop อยู่นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าเป็นการเขียนเชื่อมโยงอะไรนั่นนี่เรียบร้อยหมดนะครับทีนี้เราจะเอาทั้งหมดนี้นะครับขึ้นไปบน host ฟรีเราจะทำยังไงนะครับให้มันใช้งานได้แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับอ่าเราก็เปิด Google ขึ้นมาครับเปิด Google ขึ้นมานะครับจากนั้นให้เข้าไปเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า GitHub นะครับหรือจะพิมพ์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ git นะครับ git แล้วก็ hub hub นะครับ GitHub นะครับแล้วก็กดค้นหาครับพอกดค้นหาเสร็จนะครับก็จะมีลิงก์แรกขึ้นมาเลยนะครับ github dot com นะครับดูตรงนี้ด้วยนะครับเป็น github dot com หรือเปล่านะถ้าใช่ก็โอเคถูกต้องแล้วนะครับ Where the world นะครับ build software GitHub นะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกนะครับ GitHub เข้าไปแบบนี้นะครับถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้นะครับเคย sign in เลยไม่เคยยังไม่เคย sign up โทษทีนะครับท่านก็จะต้องทำการ sign up ก่อน อันนี้พอดีผม sign in เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยถ้า sign out นะมันจะเห็นแบบนี้นี่คือหน้าแรกที่ท่านเข้ามานะครับแล้วก็นะครับทำการกรอกอีเมล address เข้าไปแล้วก็ sign up แค่นี้เองนะครับแล้วมันก็จะให้เราไปยืนยันนะครับไปเปิดอีเมลแล้วก็ยืนยัน พอยืนยันเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็จะ sign in เข้ามานะครับเพราะว่าได้ทำการ Sign up เรียบร้อย ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ผมก็ sign in นะครับ ใส่ user ใส่อีเมลแล้ว password password เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นนะครับ สร้างที่เก็บเว็บไซต์ หรือว่าอัปโหลดเว็บไซต์ของเราทำยังไงนะครับ สังเกตด้านซ้ายมือนะ create your first project นะครับ create repository นะครับ repository ก็คือภาษาอังกฤษแปลว่านะครับภาษาไทยแปลว่าที่เก็บนะครับ ก็คือสร้างที่เก็บข้อมูลนั่นแหละนะครับ ง่ายๆเลย เราก็คลิก create ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ create new repository นะครับ แล้วก็จะมีตัวโปรไฟล์ของเราโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่านี่คือเรานะนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ repository name นะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับสมมติว่าผมจะให้เว็บไซต์ของผมเนี่ยนะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับเป็นงาน portfolio นะครับ ผมก็จะพิมพ์ port นะครับ folio นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผ่านหรือไม่ผ่านสังเกตสีเขียวนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายถูกนะครับ และตัวนี้ก็ is available เนี่ยแปลว่าชื่อนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ผ่านแล้วนะครับ ถ้ายังเป็นสีแดงกากบาทอยู่แสดงว่าต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ หรือพิมพ์ให้มันถูกก็แล้วกันนะครับ จุดที่ สอง description optional นะครับคำอธิบายหรือว่ารายละเอียดของเว็บไซต์นะครับ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ตรงนี้นะครับ ข้ามไปก็ได้นะครับ จุดที่สามนะครับ public นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้แปลว่าเว็บไซต์ของเราเป็นสาธารณะนะครับ ใครๆก็สามารถที่จะมาเปิดดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ถ้าเราไปติ๊กตรงนี้แปลว่า private มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่เปิดดูเว็บนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นะครับเลือกให้เป็น public นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร จุดที่สามนะครับ จุดที่ สอง หรือ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จุดที่ สี่ ก็คือ add a readme file นะครับ แปลว่าให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันสร้าง readme file ด้วยนะครับ ติ๊กลงไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราติ๊กลงไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าปุ่มนี้นะครับ มันใช้งานได้เป็นสีเขียวนะครับ แปลว่าพร้อมที่จะให้เรา create repository เรียบร้อยนะครับ เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ คลิกเลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ จะมาที่หน้านี้ครับ ก็จะเห็นเป็นเมนู go to file add file code นะครับ แล้วก็จะมีเมนูด้านบนนะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง เรามีไฟล์แล้วนะครับ เราสามารถที่จะสร้างไฟล์ copy code มาวางก็ได้นะครับ หรือว่าเรามีไฟล์อยู่แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูนี้ครับ add file คลิกครับ จากนั้นไปเลือกอัปโหลดไฟล์ครับ ผมก็คลิกไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะลากไฟล์มาใส่หรือ choose ตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็คลิกไปที่ choose your file ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปที่นะครับโฟลเดอร์ที่เก็บงานทั้งหมดนะครับออยู่ในแฟ้มสะสมงานนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกไฟล์ สาม ไฟล์นี้ก่อนนะครับ index script style แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะกด open ครับ กด open นะครับ แล้วสักครู่นะครับเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ index script js style js นะครับถูกเลือกนะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มสีเขียวนี้นะครับ commit change นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับเรียบร้อยนะครับอ่าเรียบร้อย เราจะเห็นแบบนี้ครับ มี read me index script style นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการอัปโหลดไฟล์เพิ่ม ก็คืออัปโหลด image นะครับ ซึ่ง image มันอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ผมก็จะมาตรง add file อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรงคำว่า create new file นะครับ ตรงนี้นะครับ create new file นะครับ คลิกครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ ในที่นี้ก็คือชื่อโฟลเดอร์ว่า image นะครับ i m a g e s นะครับ ชื่อนี้ก็เป็นชื่อเดียวกันกับตอนที่เราเขียนโค้ดนั่นแหละนะครับ เนี่ยมี s นะครับ ก็ต้องตัวเล็กหมดนะพิมพ์ให้เหมือนกันนะครับ พอพิมพ์ตัวนี้เสร็จนะครับ ให้พิมพ์ slash แบบนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็น portfolio slash image แล้วก็ slash แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์นะครับ จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ใน GitHub นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เขาให้เราตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ผมก็ตั้งชื่อไฟล์อะไรก็ได้ เป็น test นะครับ test dot text อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อขึ้นมาเฉยๆนะครับ โดยในนี้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เอาแค่ชื่อนะครับ พอตั้งชื่อแบบนี้เสร็จนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนมาข้างล่าง มาที่ commit new file นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็น portfolio นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์ชื่อว่า image นะครับ ถ้าเราคลิกที่ portfolio อ่ะคลิกตัวนี้หนึ่งครั้งดูครับ เนี่ยเราก็จะเห็นโฟลเดอร์เป็นขึ้นอ่า image ขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แปลว่ามันสร้างโฟลเดอร์แล้วนะครับ จากนั้นนะครับคลิก image หนึ่งครั้งครับคลิกกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และทำการเพิ่มไฟล์ครับ คลิกไปที่ add file ครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ครับ เอารูปภาพทั้งหมดนะครับ อัพขึ้นมานะครับในโฟลเดอร์ image ของเรานะครับ คลิกไปที่ choose your file นะครับ จากนั้นผมก็จะเข้าไปใน image ครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย Ctrl A นะครับ กด Open ครับ เป็นการเลือก Image ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในงานของเรานะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ Image อัพขึ้นมาแบบนี้ครับ พออัพภาพขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้เรียบร้อยเลื่อนมาข้างล่างสุดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ Commit Change ครับ คลิกไปที่ Commit Change แล้วก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์อัปโหลดขึ้นมาที่ GitHub ครบสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับ ให้มาที่เมนู Setting ครับ ตรงนี้นะครับ คลิก Setting หนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ สังเกตนะครับ มันจะมีชื่ออ่าตัวนี้ merge button ไม่ต้องสนใจเลื่อนลงมาอีกนะครับใครไม่ต้องสนใจนะครับ นี่ให้มาตรงคำว่า GitHub Page นะครับ สังเกตว่ายังเป็นสีเหลืองๆอยู่นะครับ ให้คลิกไปที่นะครับตรงนี้นะครับ check it out here นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเราทดสอบนะครับ ถ้าเราทดสอบเฉยๆนะครับ เราอยากทำใหม่ เราอยากลบที่เก็บไฟล์ทิ้งนะครับ เราจะมาเลือกตัวนี้นะครับ delete this repository นะครับ มันก็จะเป็นการลบนะครับแต่นี้ยังเราเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งไปลบนะคลิกตรงนี้ครับ check it out here นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จนะครับ มันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ GitHub Page นะครับ แล้วก็จะมาที่ source นะครับ ตรงนี้ขึ้นคำว่า none แปลว่ายังไม่มีนะครับ source ยังไม่มี ให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า main นะครับ คลิกไปที่ main นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ branch main นะครับ slash root แล้วก็มีคำว่า save ให้คลิกที่ save หนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นสีนี้นะครับ แปลว่าเราได้ทำการ publish นะครับ เว็บไซต์ของเราขึ้น host เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะลองคลิกนะครับ อาจจะคลิกขวาก็ได้นะครับ เปิดลิงก์ในแท็บใหม่อย่างเงี้ยนะครับ พอเราเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้น สี่ศูนย์สี่ นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ refresh หน้านี้นะครับ ให้ทำการคลิกนะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ Copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับคัดลอกลิงก์นี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เปิดเป็นหน้าแรกเป็น Google ขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้ววางลิงก์ลงไปใหม่ครับวางลิงก์ลงไปใหม่นะมันก็จะเห็นเป็นลิงก์จริงขึ้นมาแล้วเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เราก็คลิกลิงก์นี้นะครับปั๊บเห็นไหมครับอ่าอันนี้คือออนไลน์แล้วนะครับ ลิงก์นี้ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ เป็น ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็หน้าหลักนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะฮะการศึกษา แฟ้มสะสมงานนะครับ ก็ ใช้งานได้หมดตามปกติเลยนะครับเนี่ยเว็บไซต์แล้วนะครับออนไลน์เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าทดสอบเฉยๆนะครับ อยากลบทิ้งได้ไหมนะครับ ก็ได้นะครับวิธีการนะครับก็ นะครับกลับมาที่เมนูหลักนะครับคลิกไปที่รูปนี้เลยก็ได้นะครับ หน้าหลักเมนูหลักนะครับเนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์ของเรานะครับถ้าเราจะสร้างอีกหนึ่งเว็บก็เริ่ม step เดิมนะครับกด new ตั้งชื่อก็เหมือนเดิมนะครับเหมือน step เลยนะครับแต่ถ้าอยากลบตัวนี้ทิ้งเพื่อทำใหม่ก็คลิก นะครับ และไปที่ setting ครับ setting นะครับ และเลื่อนมาล่างสุดนะครับเลื่อนมาล่างสุด นะเนี่ยแล้วก็ delete นะครับ พอเรากด delete เสร็จนะครับเขาบอกว่าคุณจะต้องพิมพ์ชื่อนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มเนี้ยนะครับ copy มาก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V แบบนี้นะครับ ถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้ มันก็จะลบทิ้งนะครับแล้วก็ต้องสร้างใหม่นะครับโอเคนะครับ และก็กรณีที่เรามีการอัปเดตนะครับคำว่าอัปเดตก็คือมีการแก้ไขข้อมูล นะครับมีการแก้ไขข้อมูลนั่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ไขไฟล์ไหนก็ตามหรือมีการเปลี่ยนภาพ Image นั่นนี่ก็ตามนะครับ ให้นะครับทำการอัปเดต เว็บไซต์ของเราก่อนนะครับไม่งั้นมันก็จะเหมือนเดิมนะครับวิธีการอัปเดตทำยังไงนะครับ ให้มาที่เมนู Setting นะครับให้มาที่เมนู Setting ก่อน และเหมือนเดิมครับเลื่อนลงมานะครับตรงนี้ครับเนี่ยตรง GitHub Page นะฮะ แล้วก็ให้มาคลิกปุ่มนี้นะครับอันนี้คือเป็นการอัปเดตนะครับต้องมาทำตรงนี้นะครับ Check it out here คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มันขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะครับแปลว่าตอนนี้เว็บของเราอัปเดตเรียบร้อยล่าสุดแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไป refresh นะครับหน้าเว็บของเราล่าสุดได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังนะครับหา host ฟรีที่อยากเก็บไฟล์นะครับก็ใช้งานได้ฟรีนะครับยังไงก็ไปลองทำกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ